สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ คนมาตกเบ็ดนะครับ ก็ ใช้ชีวิตตาม วิถี ชาวบ้านนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ในวันนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณ หกคนนะครับ ไปด้านในอีกก็มีอีกนะครับ ป่ะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้คนน่าจะเยอะนะครับ ไปยัง เออ นี่ครับก็ชมบรรยากาศไปนะครับ นี่ครับในช่วงที่ ข้าวกำลัง ออกรวงนะครับ ข้าวกำลังออกรวงนะครับ ก็ จะมีนะครับอ่า อ่า พ่อบ้านแม่บ้านนะครับหรือเออทางนั้น มีพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือว่าคนที่ หา อยู่หากิน ตาม ถิ่นฐาน แห่งนี้นะครับ ก็ จะมาตกเบ็ดนะครับ มาหาปลากัน อย่างนี้นะครับ กัน ทุกวันนะครับ มีบรรยากาศแบบนี้ ทุกวันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าปลาหลดนะครับ จะเยอะมากๆนะครับ เขาจะตกปลาหลดกันได้วันละ บางวันนะครับ ก็ได้เป็นโล สองโลนะครับ สามโล สี่โลก็มีนะครับ เดี๋ยว ผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มา ให้เพื่อนๆดูให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในช่วงเวลา ช่วงเวลาเดือนนี้ถึงเดือนตุลานะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ คนทำมาหากินนะครับโดยใช้วิธี ตกเบ็ดนะครับแล้วก็ ตกปลานะครับ แล้วก็ ยกยอนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะ ผมไม่ได้นะครับไม่ได้ทำ ตรงนี้ที่เดียวนะครับก็จะมี ตามห้วยบ้างตามคลองบ้าง ตามคลองทุ่งนาบ้างหรือว่า หลายๆแห่งนะครับหลายๆที่นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ พาเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีคนได้ปลาถึง โล หรือ สองกิโล หรือเปล่านะครับ โอ้โห มาดูกันเลยครับ นั่นครับอยู่ด้านในก็มีนะครับโอ้ ทางนู้นนะครับ ก็ดักปลา ไม่ทันได้ดู ใช่ปะ จื๊บ ตกปลาหลดนะครับไม่ได้ตกกันได้ง่ายๆนะครับก็ กว่าจะกินก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันไหนนะครับที่ ปลาเข้าดีนะครับปลาหลดนะครับเข้าดีก็ ไม่ยากนะครับ ถ้าวันไหนเข้าดีก็ไม่ยากนะครับก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่เรามาลุ้น คลิปนี้กันนะครับว่าเขาจะได้ กันประมาณไหนนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นครับ ลุ้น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  เอาตัวใหญ่ๆได้ยาย
กำลังยกเบิ้งเลยอ่ะ
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆ
โอ้ได้อยู่ทางหน้ามูที่กับบูแล้วนะตัวมา
อย่าเอาตัวน้อยอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอาตัวน้อยบอก
โอ้ให้มันใหญ่กว่านี้โป่งนี่
โอ้ได้อยู่ทางหน้ามูบ่ได้ตัวน้อยบ่ยอมเว้ย
ขายหน้ามันวะ
เออทางหน้ามูก็ดอกไอ้
<laughs>
เอาแง่แง่คนเรารถน้อยน้อยเอาจ้ะ
ขันได้ขันได้ตัวน้อยนี่ขายขี้หน้าจังวะ
แม่น เดี๋ยใครอยู่ไหน
คนเยอะมากนะครับวันนี้ <laughs> ตกกันเป็นแถวเลยนะครับ ก็ อาจจะได้ลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวๆนะครับ
เที่ยนมานั่งโง่วัน มาไปไหนกัน แดงไปบอกว่าแม่บุ๋มมาไปห้องแทงนะมาขอ หมกป่าแล้วก็ออกมาว่าแม่นะ แม่หมอแจ้นมัน ได้ได้มาได้ แล้วบอกว่า
ไปไหนอีกเนาะ
ตัวปะ
ยัง อะไร
ต้นเนี่ย
ฮะ ขึ้นล่างวะ ไปหาน้ำ ไปหามาพร้อมๆกันจะได้ ได้นาแก่ ไม่ได้น้ำดุ โอ้หันมาเมื่อวานบ้านคือว่าต่อยมองของมันเสีย เอ๊ะนั่ง
นั่นเพิ่นเฮ็ดไว้ซื้อแต่ภาคบ้านเพิ่น เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นเทถางไว้
นี่มันต้องเงียเล่น
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวออกเลยนั่นน่ะเป็นแฟนเป็นเพิ่นนั่นนะ
เฮ้อ ยังบ่ได้ไปเลย ว่าสิไปหุ่นนั่นน่ะ
คนมาเลย จะใจชื่อหมาแต่บอกว่านี่เขาแบบใหญ่บวยบวยบวยผู้เดียว
ว่า
ใส่น้ำดุกมา น้ำดุกไปใต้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 สุดพุ่นต้นแบบ ต้นแบบไอ้ สักต้นเดียวกว่า แล้วน้ำดุกอ้อยฮัม
แล้วไปบ่ได้ล่ะ
แพงนะ ต้นแบบ ต้นแบบแค่เอาวะ
ฮะ แล้วไปหุ่นบ่ ฮะ ยังบ่ไปเด้อ
มันสวยแล้ว
เหรอ
ไปโรงพักเอารถออกให้ลูกอยู่รถต่ำกัน
บ่
ลุงไม่ได้ไปส่งสามตัวเด็ก
บ่
โตเด้อไร เด้อเด้อนางเด้อยังไม่ได้จะพ้นกินดอก มันเบิดเมียกูว่าแล้ว ไม่ใช่ไปเลยได้เกี่ยวว่าหนูว่า
อันนี้สามแล้ว โตแล้วครับนี่ โอ้ปลาหลดมันสามตัว
สามตัวแล้ว
โอ้ได้คนละสามตัวแล้วปลาหลดอ่ะ
อืม
ปลาขะแยงไล่จังเนาะ
อืม
แต่มันโตบ่ใหญ่ไหม
อืม
ได้เด้ได้ ปันไดละ
ได้ปลากระแยงสองตัว
โอ้ปลาขะแยงปลาหลดตัวนึงที่
เออ
มีฮอตส้มมา
ฮะ
มามา ตบแท้เหรอ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ปลาหลดสองปลาขะแยงสอง แล้วก็ปลาเข่งดีตัวนึงอะ
ปลาเข่งตัวหนึ่ง
เข่งน้อย
เออ
<laughs> น้อยหดน้อยเหลี่ย
เออ อันเทียนโยนปูมาให้ก็บ่เห็นซ้ำน่ะจากมันใต้ไปใดเหรอ
บ่
เออ ว่าสิเอาปูนะแล้วบ่หั่นบ่เห็นมัน
อืม โอ้ยยกขนาดติเนี่ยเอาเบ็ดอันลอกมาหั่นเนี่ย
เออ มันได้เปรียบหมู่เอานี่มา
บ่
อืม
ได้จากตัวแล้วล่ะครับ
ได้สามแล้ว
ถามแล้วปลารดดิ
เออปลาลด
โทษเด้อครับ
ปลาลดปลาเข็ง
เบิ่งเนี่ย
อืม
อุ้ย อุ้ย โอ้ปลาหลดไง
อืม ง่ายสองตัว
สองหรือสามสองตัวน้อยตัวนึง
อืม
ปลาเค็งตัวนึง ห้าตัวอยู่บ้านก็มีเน็ตล็อกอ่ะบ่ หั่นเอามา
อืม
บ่มีเวลาติก
นะรอ รอเบิ่งช่วงไว้ปลายพุ่นนะ
ปลากินแดดออกดิ
อืมนะแม่ดอก
อืม
ช่วงบ่ายพุ่นนะ หลังมือจะกินฮอตค่ำขอบ่ายมา
โอ้ แล้วแต่ซองมันสิเข้าแล้วเนาะ มื้อมื้อนี้มาเอาปลาหลดอย่างเดียวติ
โล
ฮะ มาเอาปลาหลดอย่างเดียวติมื้อเนี้ย
ได้ป่าอย่างก็เอาวะนะ
โอ้หลายมือเนี่ย เออ
หลายแต่ตูป่า
เออหลายทางใต้นี่ที่เต็มเปิดเนาะ เดือดแต่ท่าเข้าท่าเดียวฮะ เอาคำแล้วมือเนี่ยท่านมีมัวคำเลยละ
เท่าเราก็แต่งงานนี่ก็ได้นะ
อยู่หอเป็นนี่เด้ออย่าแดดบ่เรียน
ยังคือแม่ฮ้อน ยังบอกว่าคือบักเจนกับ อีสมเราเนาะ ที่แต่งกันเฮ็ดหยังว่าน้ำอยู่นำกันซื่อๆก็ได้นะว่านะมักกันซะนะ อันนี้แต่งงานกันโอ้ย โอ้เป็นตาหน่ายแล้วว่าเท่าเราก็ได้
ไปยัง เหรอ
ได้ยินเสียงดังทึ่งทึ่งทึ่งอีหลีนี่นะ เอาแล้วมันยังบ่ลงมันนี่ยังเอาขายังเอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
คาเสียก ไอ้คา
มึงเอ้ยตีงูสิงมาทันนะ มัน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกาะตา
ระวัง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 นะ
ได้บ่ล่ะ
ได้ปลดน้อยนะ
โอ้
ตัวนี้น้อยนะ ลูกมันนะ
เนอะ อยู่ไหนนี่ติ
เออ
ไหนตัวซ้ำได้ โอ้
โอ้ยก็เบิ่งเถอะมันมากินเบ็ดได้จังไดนะ ยังบ่ออกนมแม่มันเลย
ดีกว่าบ่ได้
ว้าเพิ่นได้ว่าก็ได้
โอ้ ไปอยู่ได้กับมันเถอะเนาะ
แม่หมาน
ค่อยถือว่าเดี๋ยวเงี้ยคืนที่เราค่อยกดให้วันนี้นะ
<laughs> ไปอยู่ทางใดกับมันทุกทาง เพิ่นนะ ต้องต้องต้องฝึกวีซ่านำเพิ่นแล้วเนี่ย
ว่าเป็นลงนะ
เจ้าทินนะบ่ได้อ่ะ
นั่นแหละ
เออ
กันโมได้ไม่หายมันได้
ครับ
เอาเดี๋ยว มียากเลย นั่น อ๋อก็ยาก
ไม่ก็ไม่น้ำกันก่อนนะพี่
นะ
ไม่ก็ไม่น้ำกัน
แต่มาเศร้าที่ไม่เลย
วันจะทีไม่ ว้าโอ้ยเห็นเหอะ เด็กเคียนไปเคียนมาอยู่
เงียบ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 อยู่ก็ปัว
หัวหัวจังผัดขัดเข้าเว้ย
ก็แม่เดี๋ยว
แต่อีกละโอ้ยบ่ได้ไปจ้ออยู่หุ่นติพวะ
ตาย
เฮ้เงือดไหลเพิ่นหมั่นแท้วะ ไปอยู่ได้ก็มันนะ เสียนแท้ นี่นะ
นะ
อย่าดึงแฮงไรเด้อ
วัดใช้ตาดิ
<laughs>
หูตด ที่มาแก่มาเลี้ยงหลายมือก็จ้อย
อีกละวะตอดอีกแล้ววะ
คือคือนั่งไม่ป่าห้างจี อันกระโตดเลยเดี๋ยววะเตรียมดึงแล้ววะ
หาละ เฮ้ยมันแท้เฮ็ดหากินนะ
อู้
อืมนี่หยังปูติ
วอป่านี่น่ะดึงบ่ขึ้น
ปลา
เอาไหมเอาไหม
ดึงแหงโคตรวะ
มันยังกินบ่อิ่มอ่ะมันกินบ่เต็มปากมันนะคะ
กินยังบ่หั่นน่ะ
เออมัน
เอาละเอาละพวกทางนั้นน่ะเอ้ย
ไปลองบวกท่าท่าดีจังว่าให้ผัวว่ากันให้ผัวเอา พาไปจากมือนึง เออน้องบอลนะ
<laughs>
น้ำนิ่งดีจังอ่ะ อืม
วันนี้ผมได้เจ็ดโลกว่า
หลาย
วันนี้
อืม
ผมมันเจ็บหัวเดี๋ยวมันได้ จากนาวะ
มากินวะ แม่บ่ได้รถไม่มี รถไม่มีก็เลยให้ย้าย
บ่กินดิครับ กินบ่
ไปเบียได้แล้วตี ได้ปากขาวน้อยตัวเดียว
มาทีหลังมัวดึงเอาดึงเอาหั่นนะเพิ่นนะ <laughs> เอาไปไหนอีกครับเนี่ย เอา เอาลงไปทางนั้นติ โอ้ย้ายไปเรื่อยวะเนี่ย ไป ห้องกลางไป
เอามันนี่ดอกกติลา
ร้องคนติ
อืม